ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณเจมส์ครับผมวันนี้เราจะมาทำรายการอะไรนะครับ
อ่าก็ทดสอบไมค์ Synco ครับ จี สอง เอ สอง ครับผม
โอ้โหอันนี้ไมค์เนี่ยถูกและดีกว่า Rode ใช่ไหมครับ
ก็ครับผม
<laughs> สำหรับเจมส์ Rode กับอันนี้อะไรดีกว่ากัน
<laughs> ก็แล้วแต่การใช้งานครับผมแต่ Rode มันจะบันทึกได้ครับ
แล้วแต่การใช้งานนะครับผม
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่ซีครับ
เอ่อ อะไรนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอุบลสายฟ้าสาขาสองนะครับผมอยู่แถวปากห้วย
อันนี้เราขายอะไรบ้างครับพี่
ร้านเรานะครับก็จะมีลำโพงกลางแจ้งลำโพง พี เอ ลำโพงสตูดิโอของครบทุกอย่างเลยครับผม
ครับผม รวมไปทั้งอุปกรณ์สตูดิโอนะครับผม
อ่าแต่ไม่มีโคโยตี้ครับ
<laughs> ไม่มีแน่นอนครับผม
<laughs> หรือว่าเจมส์อยากได้ครับ
อ่ะก็มีก็ดีเหมือนกันครับ
<laughs> เออนะครับอันนี้เราก็ลองไมค์สองพิธีกรอยู่นะครับ
<laughs> ว่ามันจะได้ไกลแค่ไหนใช่ไหมครับ
ใช่เจมส์คิดว่าไกลไหมครับ
ก็แปดเมตรอะครับ
แปดเมตรฮะ
<laughs> เอาไม่ใช่หลวงปู่เข็มใช่ไหมอ๋อ
อันนั้นระยะไมค์หรือ หลวงปู่เข็มครับ
นึกว่าหลวงปู่เข็มนะครับ
<laughs> เออ
ก็จะมีมิกเซอร์รวมไปถึงเกี่ยวอุปกรณ์เกี่ยวกับเสียงใช่ไหมครับ
ใช่แสงสีเสียงไฟเราก็มี
อ่า อ๋อเกี่ยวกับเครื่องเสียงเกี่ยวกับเสียงเรามีหมดเลยใช่ไหมครับ
ประมาณนี้ ถูกต้องครับผมไม่ไม่ว่าจะเป็นประชุม
อ่า อืม
สตูดิโอ
ครับผม
กลางแจ้งหรือลำโพงอเนกประสงค์
ใช่ครับก็คือเกี่ยวกับเสียงของเรามีหมดเลย
อ่า ใช่
ครับผมไม่มีอย่างเดียว
ไม่อะไรครับ
ไม่มีตังค์ครับผม
<laughs> โอเค
<laughs> ไม่มีตังค์ซื้อนี่แหละครับ
พูดพูดเยอะแต่ไม่มีตังค์
<laughs> ไม่มีตังค์ใช่ครับ
<laughs> ประมาณนี้นะครับผม
ก็มีพวกสายสัญญาณเนาะ
สายสัญญาณ
มีทุกอย่างสายไฟครับผม
มีทุกอย่าง
แต่ก็ไม่มีอย่างเดียวนั่นแหละครับ
อ่าคือ เงิน
ไม่มีตังค์ซื้อครับผม
เดี๋ยวงวดหน้างวดนี้ถูกไหมครับ
<laughs> ถูกครับผม
ถูกอะไรฮะ
ถูกตุ๊ดครับ
<laughs> เออนะครับเดี๋ยวงวดหน้ามีตังค์เราค่อยมาเหมาอะ
อ่าใช่ครับ ขอรางวัลที่หนึ่งแล้วกันนะครับ
ขอรางวัลที่หนึ่งนะครับ
ครับผม โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผม
ก็มึกตากล้องไปไหนแล้ว
<laughs> แล้วก็ไปรีวิวอยู่ครับผม <laughs> โอเคครับ
โอ้พี่เขา
ก็จะประมาณนี้นะครับผม
เออ
ทดสอบระยะใหม่นะครับ
โอเคครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านอุบลสายฟ้าสาขาสองนะครับผม
อ้าว ครับผม
เราก็มีพิธีกรสองคนนะครับผมชื่อซีครับ
ผมเจมส์ครับผม
อ่าวันนี้เราก็จะมาลอง
อ่า ไมค์ wireless ครับผม
รุ่น
Synco ครับ
จี สองเอสอง
เอหนึ่ง
จีสองเอสอง
อ่าเอ สองอ๋อ <laughs> หลงรุ่นไปหน่อยนะไม่เป็นไรเนาะ
เออเออหลงรุ่นหลงรุ่นโอเคทำเยอะไปหน่อยนะ
พอดีสินค้าเราเยอะ
สินค้าเยอะ
ใช่
มีสินค้าเยอะนะครับอยู่ร้านของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นกลางแจ้ง
ใช่แล้ว
สตูดิโอลำโพงอเนกประสงค์
ครับผม
นะครับผมก็คือมีครบเลย
ใช่ ก็คือเราจะมาลองวันนี้ก็คือเป็นตัวไมค์
อ่า
wireless
ไม่ไวเลสนะ
ครับแล้วก็เดี๋ยวไปทดสอบ ไมค์ลาวาเลียนะครับ
ลาวาเลียด้วยนะครับ
โอเคอันนี้ก็คือใช้เป็นไมค์ built-in นะครับ ก็คือตัวนี้ที่มันติดอยู่ข้างบนนี่ครับ
อืม
เดี๋ยวเราลองใช้ไมค์ลาวาเลียไมค์สายดูครับ
อ่าอันนี้เขาเรียกว่าไมค์ built-in นะ
ใช่
โอเค เราก็จะเสียบไป
เสียบเข้าไปเลยนะครับ
แล้วก็เอาอันนี้ไว้ไหนครับ
เรายังยังไม่ใส่ตัวหนีบเลยนะฮะก็ไม่เป็นไรเนาะ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราลอง
<laughs> โอเคก็
เราลองเฉยๆอ่าติดเสื้อหรือว่าเหน็บใส่แบบนี้เนาะ
อาจจะประมาณนี้ติดเสื้อประมาณนี้ อ่า ใช่อันนี้ก็ใส่กระเป๋าไว้ซ่อนไว้
อ่าเสียงคุณพี่ฟังเป็นยังไงบ้างตอนนี้
เสียงไมค์สายดีกว่าครับผม
ครับผมใช่ <laughs> ใช่เนาะ
มันชัดกว่านะ อ่าประมาณนั้น
ครับประมาณนั้นครับ
โอเคอ่ะอันนี้ก็จะเป็นสองพิธีกรนะครับ
ใช่ครับประมาณนี้ครับ
สำหรับวันนี้รายการเราขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ